สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พามาเดินเลาะทุ่งอีกแล้วนะกำ ตะวันใกล้จะตกดิน โหวันนี้ มาเต็มคาราเบลเลย ทั้งแกะทั้งแพะ ทั้งวัวโอ้โห เต็มไปหมดเลยดูตะวันกำลังจะตกดินแล้วเนี่ย น้องวัวน้องวัวน้องวัวมาต้อนรับอีกแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เซฮัลโหลท่านผู้ชมด้วยค่ะลูก ฮัลโหล ฮัลโหล เต็มเลย เต็มทุ่งเลยดู มีแต่ตัวสวยๆ สีดำสีน้ำตาลโอ้ยเต็มทุ่ง นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วฮัลโหลสวัสดีค่ะ โอ้ยนี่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  เต็มเลย สวยมาก ดูโอ้ยนี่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  ร้องกันให้เต็มทุ่งเต็มท่าไปหมด น่ารักมากเลยอ่ะโอ้ ดู สวัสดีค่ะ นกก็ร้องแพะ นี่ก็วัวโอ้เต็มหมด สวยมากเลยอ่ะกำลังตะวันใกล้จะตกดินนี่สามทุ่ม สามทุ่มครึ่ง โอ้ยน้องวัวน้องแพะเต็มทุ่งเต็มท่าไปหมดเลย โอ้เห็นแล้วมีความสุข โอ้โห ทั้งนั้นเลยเนี่ย ดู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 น่ารักมากเลยอ่ะ วัวพันธุ์ ฟาร์ม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น่ารักเนาะโอ้ วัวเขาเลี้ยงดีมากเลยมีทุ่งหญ้าสมบูรณ์อ่ะ อือหือมองไปไกลๆก็แพะแกะ ฮัลโหลทำอะไรกันคะ โอ้ น่ารักมาก เต็มเลย ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ